ดีนักเรียนทุกคนนะครับ Hello กลับมาพบกับครูเบียร์อีกครั้งหนึ่งเนาะกับวันนี้นะครับเราก็จะมาเข้าสู่บทเรียนกันแล้ว หลังจากที่เราเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ต่างๆ จุดประสงค์ต่างๆ ของบทเรียนที่ สาม หรือ Unit ทรี Weather and Seasons ไปเรียบร้อยแล้วนะครับในคาบที่แล้วหรือชั่วโมงที่แล้วนั่นเอง วันนี้เราจะมาเข้าบทเรียนกันนะครับ สิ่งแรกที่จะให้นักเรียนได้ดูก็คือจะเป็นการฟังแล้วก็พูดเนาะแต่ว่าครูไม่ได้เอา audio ใส่เข้ามา ไม่ได้เอาเสียงใส่เข้ามา เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะครับ เป็นบทสนทนาเนาะให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ สี่สิบห้า นะครับอ่ะมาดูกัน ในหนังสือหน้า สี่สิบห้า นะครับ นักเรียนนะครับ โอเค หน้า สี่สิบห้า หรือ page สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า นะครับ นักเรียนจะเห็นรูปนะครับ รูปนี้เนาะเขาบอกว่าฟังและพูดนะครับ อ่ะ คราวนี้ครูจะอ่านให้ฟังนะครับ เดี๋ยวครูจะขีดขีดไฮไลท์ไปด้วยเนาะว่าครูอ่านตรงไหนอยู่นะครับ เป็นสี สีฟ้าละกันนะครับมา Bob อ่ะสีไม่ค่อยสดเท่าไหร่เนาะอ่ะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีสีใดดีนะ เขียวแล้วกันนะโอเค พร้อมแล้วขออนุญาตพร้อมนะ Bob and Jack live in England. Bob and Jack live in England. Bob and Jack live in England แปลว่าอะไรครับ แปลว่า Bob Bob นะ Bob และ Jack ทำไม live แปลว่าอยู่อาศัย อยู่ใน in แปลว่าในลูก England คือประเทศ อังกฤษนั่นเอง Bob and Jack live in England. Bob และ Jack อาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษ และที่ในประเทศอังกฤษอ่าเราเข้าไปดูกันในในประเทศอังกฤษเนาะอ่ะเข้าไปดูกันใกล้ๆอ่าดูจากรูปแล้วนะครับ ข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันมีอะไรลูก มันมีหิหิมะตกอ่ามันมีหิมะตกอยู่โอ้คนที่ใส่เสื้อแดงไม่รู้ว่าคือแจ็คหรือบ๊อบเนาะอ่ะเอาคนที่ใส่เสื้อแดงก่อนละกัน พูดว่าอะไรนะครับ พูดว่า How's the weather outside?
How the weather outside? Weather เรารู้แล้วว่า weather แปลว่าอะไรลูก สภาพ อากาศ How ล่ะ How แปลว่า อย่างไร Outside แปลว่า ข้างนอก How's the weather outside? ข้างนอกอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คนใส่เสื้อเหลืองไม่รู้ว่าจะเป็นบ๊อบหรือแจ็คไม่รู้นะฮะครูไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เขาก็เลยบอกว่า It's windy and snowy. Let's go out and make snowballs. อีกรอบหนึ่งนะครับ It's windy and snowy. Let's go out and make snowballs. ถ้าอ่านให้รัวขึ้น It's windy and snowy. Let's go out and make snowballs. นะครับ It's windy. Windy แปลว่าลมแรง and แปลว่าและ no snowy แปลว่าหิมะตก มันมีอะไรสภาพอากาศเป็นอะไรลมแรงไง หิมะตกไง Let's เป็นการเชิญชวนนะชวนนะเชิญชวน เชิญชวน go out แปลว่า ข้างไปข้างนอก ไปข้างนอก ไปข้างนอกกันไปเชิญเป็นการเชิญนะเชิญไปข้างนอกกัน and make make แปลว่าทำหรือสร้างก็ได้ snowball แปลว่า ลูกหิลูกอะไร ลูกบอลหิมะเนาะอ่ะเขียนคำว่าลูกบอล ลูกบอลหิมะ It's windy and snowy ลมแรงแล้วก็หิมะตก Let's go out and make snowballs. ไปข้างนอกกัน ไปทำอะไร ไปสร้างหรือไปทำลูกบอลหิมะกัน อ่า หน้าต่อไป ไปหน้าต่อไป ฟุ๊บ เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย อ่า คราวนี้พี่เสื้อแดงพูดว่าอะไร It's cold and windy. I don't want to play with snow.
Let's do a puzzle inside. เมื่อกี้เขาชวนไปข้างนอก เด็กเด็กเสื้อเหลืองชวนไปข้างนอก แต่ว่าเด็กเสื้อแดงทำไม บอกว่า It's cold and windy. I don't want to play with snow. Let's do a puzzle inside. มันหนาวนะเนอะคำว่า cold แปลว่าหนาว windy แปลว่าลมแรงนะเมื่อกี้เด็กผู้ชายบอกไปแล้วว่าลมมันแรงลมมันแรง ดังนั้นเขาบอกว่ามันหนาวแล้วก็ลมแรง I แปลว่าฉันเนาะฉัน don't เมื่อกี้เคยสอนไปคาบที่แล้วบอกถ้าจะ don't ก็คือแปลว่าไม่เนาะ want to แปลว่าต้องการ ฉันไม่ต้องการทำไม play with snow play play แปลว่าเล่น snow แปลว่า หิมะ with แปลว่ากับ ฉันไม่ต้องการเล่นกับหิมะเลย มันหนาวไง มันลมก็แรงด้วย Let's เมื่อกี้บอกแล้วเป็นการเชิญ ชวน do แปลว่าทำแปลว่าเล่น แปลว่าอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเป็นการกระทำลูก เนอะ do a puzzle เล่น puzzle คือปริศนานะเล่นเกมปริศนากันดีกว่า inside inside แปลว่าข้างใน เล่นเกมปริศนาข้างในกันดีกว่า inside จะตรงข้ามกับคำว่าอะไรเมื่อกี้เรียนเรียนไปแล้ว outside เพราะว่า in แปลว่าใน out แปลว่านอก ดังนั้น inside แปลว่าข้างใน outside แปลว่าข้างนอกนั่นเอง เด็กผู้ชายก็เลยตอบว่า โอเค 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 ได้ อ่า ตามนั้นเป็นต้นจบแล้วเรียบร้อย อันนี้จะเป็นบทสนทนาเนาะ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีประโยคคำถามคำถามหนึ่งขึ้นมา ก็คือ how's how's the weather outside นะครับ ซึ่งเวลาเราถามเนาะ เราใช้คำว่า how's the weather อ่า how's the weather how's the weather แปลว่าสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะครับ how's the weather นะครับคำนี้ทำให้เราต้องตอบอะไรสภาพอากาศออกไปนะเพราะถามสภาพอากาศ weather แปลว่าสภาพอากาศนั่นเอง ดังนั้นวันนี้ลูกสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศให้ได้คำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศอยู่ด้านล่างในหน้า สี่สิบหก นั่นเลยนะครับ นักเรียนก็จะเห็นเป็นทั้งหมดเก้านะครับเก้า เก้าคำศัพท์นะครับ มีคำว่าอะไรบ้างดูจากรูปเนาะแต่ละรูปก็จะบอกความหมายไปเรียบร้อยแล้วเช่นคำว่า sunny คำแรก sunny แปลว่า มีแดด แดดออก cloudy cloudy แปลว่าเมฆมาก rainy rainy แปลว่าฝนตก windy windy แปลว่าลมแรง แล้วก็ snowy snowy แปลว่าอะไร หิมะตก Hot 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 แปลว่าร้อนนะ เห็นไหมกำลังพัดอยู่เลยเนี่ยพัด Warm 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 แปลว่าอบอุ่น อบอุ่นนะ ดูจากรูปแล้วน่าจะอบอุ่นไปเดินเที่ยว อบอุ่นดี Cool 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 แปลว่าเย็นสบาย เย็นสบายแบบอ๋อมีลม มีความเย็นเข้ามานะครับ Cold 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 แปลว่าหนาวนะ ต่างกับเย็นนะเย็นคือเย็นสบายเย็นทนได้เย็นแบบโอ้เย็นลมเหมือนเหมือนเปิดแอร์อะไรเงี้ย แต่ cold คือหนาวหนาวมากเลยต้องห่มผ้าห่มแล้วนะครับ เป็นต้น ทั้งหมด เก้า คำนี้ให้นักเรียนทำลงสมุดเนาะ โดยในสมุดให้นักเรียนหาทั้งคำอ่านแล้วก็คำแปลนะครับคำอ่านแล้วก็คำแปล ซึ่งเมื่อกี้ครูก็ลองอ่านให้ฟังไปแล้วนะ อย่างละสองรอบแล้วก็แปลให้แล้วเรียบร้อยแล้วด้วย ดังนั้นถ้าตามไม่ทัน ให้ ทำการย้อนวิดีโอกลับไป หรืออาจจะไปหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ใน Google Translate ใน Google อ่าต่างๆ หรือว่าจะเปิด Dictionary ก็ได้นะครับ นักเรียนก็จะได้ทำงานชิ้นที่ สอง แล้ว ให้นักเรียนเขียนวันที่ Wednesday นะครับ seventeenth November two thousand twenty-one นะครับ เรียบร้อย เนาะเขียนชื่อเขียนวันที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ให้ทำการขึ้นโจทย์ว่า weather weather นะครับ weather แปลว่าอะไร แปลว่าสภาพอากาศ มีคำอ่านให้ด้วย weather นะครับ weather แล้วก็ คำแรก หนูก็ให้ทำการทำอะไร ให้เขียน ให้เขียนอะไรก่อน อ่ะ ให้เขียน คำอ่านก่อน คำแรก นี่ทำตัวอย่างให้ดูนะ แล้วที่เหลือไปทำเองเนาะ ข้อหนึ่ง S U N N Y เนาะ S ออกเสียง S U ออกเสียง R N ออกเสียง N เป็น S R N sun N ออกเสียง N นอหนู Y ออกเสียงถ้าเป็นท้ายประโยคออกเสียงเป็นนี่ อ่า เป็นนี่ เป็นนี่ก็ได้นะ เป็น sunny sunny แปลว่าอะไร มี แดด อ่า มีแดด หรือแดด ออกก็ได้ นะครับ ประมาณนี้เนาะ เขียน เขียนให้เรียบร้อย เก้าคำ แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย อย่าลืมเขียนชื่อระบุตอนท้ายด้วยนะว่าเราชื่ออะไร นะครับ โอเค แค่นี้ เก้า ข้อทำให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวครูจะส่งเฉลยให้ในตอนช่วงเย็นๆเนาะ ของในกลุ่มไลน์ภาษาอังกฤษป สี่ นั่นเองนะคะ วันนี้ไปแล้ว see you again later บ๊ายบาย.